ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เป็น รีวิวน้ำยาแอร์นะน้ำยา134 R134A นะผมแบบชนิดกระป๋องนะ หลังจาก ทดลองใช้มาแล้วนะ ผมว่า สองค่ายนี้สองอันเนี้ยโอเคเลยนะแต่ผม เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมเชียร์แบรนด์นี้ 100% แต่อันนี้ก็พอใช้ได้ใช้ได้นะถือว่าโอเค กับ2ตัวนี้ ใช้ได้ ก็สำหรับใครที่สนใจจะ เป็นงาน diy ซ่อมรถเองอะไรเองนะก็จะเลือกใช้แบบกระชนิดกระป๋องนะ ไม่ได้ไปซื้อยกถังนะเพราะว่ายกถังมันก็ แพงตอนนี้น้ำยาแพงมาก เลยแนะนำเนี่ย สองยี่ห้อนี้จากเราจะทดลองใช้นะ ไอ้รอบแรก น้ำยาแอร์ 134A แบบชนิดกระป๋องนะที่เป็น อีกยี่ห้อนึงอ่ะจะเป็นสีขาวน้ำเงินนะไม่ใช่ขาวน้ำเงินแบบนี้นะจะ โทนจะขาว พื้นจะขาวเยอะ แล้วก็จะมีน้ำเงินนิดหน่อย อันนั้นอ่ะ <laughs> ขอย้ำเลยว่าอย่าไปซื้อมาใช้เลยนะผมคอมรถพังแน่นอน ชัวร์จากประสบการณ์ใช้จริง หลังจากคอมรุ่นนั้นพังก็คือ ใช้น้ำยาตัวนี้ ผมก็ เป็นช่างแอร์นะแต่ส่วนมาก ผมเป็นแต่แอร์บ้านนะผมแอร์บ้าน ยี่ห้อน้ำยาแอร์บ้านกับยี่ห้อน้ำยา รถยนต์เนี่ยมันก็คนละแบรนด์กันอยู่แล้วนะ แต่ แบรนด์แนะนำเลยก็คือ ตัวนี้แหละครับผมชัวร์สุด ชัวร์สุดของแท้แน่นอนไม่ติดไฟ ก็คือทั้งสองยี่ห้อนี้ไม่ติดไฟทั้งสองยี่ห้อเลยผมลองดูแล้ว ทดลองดูแล้วนะทดลองด้วยตัวเองไม่ติดไฟ แต่ อีกรุ่นนึงอ่ะ แค่เปิดน้ำยาออกมานะแล้วจุดไฟแช็กอ่ะโอ้โหไฟติดเลยอ่ะ เลยก็ มาแนะนำเพื่อนๆสาย diy นะสาย หัดทำเองนะ ก็คือแนะนำเลย แต่ให้เชียร์เต็มร้อยก็คือแนะนำแบรนด์นี้ <laughs> ก็ลองไป ดูกันได้นะแต่ราคาพอๆกันนะ ราคาเท่าๆกัน สองอันนี้ราคาเท่าๆกัน ก็ลองดูนะ ก็มันใช้ดีก็ลองมา บอกเล่าสู่กันฟังนะสำหรับ สายช่างสาย diy ครับผม วันนี้ก็ มารีวิวมา แนะนำประมาณนี้แหละ สำหรับใครจะซื้อแบบกระป๋องนะคือประหยัด ตังค์หน่อยเพราะว่ามัน แค่ประมาณไอ้ตัวนี้ก็ซื้อมา190 บาท สองยี่ห้อนี้190 บาทเท่ากัน ผมก็ลองดูนะผม อันนี้ ยี่ห้อนี้ แน่นอนยี่ห้อนี้ <laughs> ผมเชียร์ยี่ห้อนี้ แต่อันนี้ก็ใช้ได้ แต่เชียร์ยี่ห้อนี้นะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ ลอง หาซื้อใช้ดูนะผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ